เหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ปะทุขึ้นอย่างต่อเนื่องมาแล้วถึง 2 ทศวรรษค่ะ หากเทียบกับชีวิตของเด็กที่นั่น ก็คือตั้งแต่เขาเกิดไปจนถึงวัยบรรลุนิติภาวะ พวกเขาต้องอยู่ท่ามกลางเสียงระเบิด การตั้งด่าน การใช้กำลังของทหาร รวมไปถึงการประกาศใช้กฎหมายพิเศษ นี่คงเป็นสภาวะไม่ปกติที่ได้กลายเป็นความปกติในชีวิตผู้คนที่ชายแดนใต้ไปแล้วค่ะ ไม่ว่ากี่รัฐบาลงบประมาณที่ถมไปหลายแสนล้าน แผนยุทธศาสตร์ต่างๆที่งัดมาใช้ ก็ไม่เคยทำให้ความหวาดกลัวนั้นหายไปเลยค่ะ และมันยิ่งทำให้คำว่าสันติภาพเป็นเพียงแค่ความฝันที่ไปไม่ถึง สรุปแล้วปัญหาชายแดนภาคใต้แก้ไม่ได้หรือแก้ไม่ถูกทาง และการพยายามใช้การเมืองนำการทหาร เพื่อแก้ไขปัญหามีหน้าตาเป็นอย่างไร และที่สำคัญคืออะไรคือข้อเสนอสำคัญที่ค้นพบ ชวนมองหาหนึ่งในทางเลือกและความหวังที่จะนำไปสู่สันติภาพชายแดนใต้กับ The Active Explainer ซับซ้อนแค่ไหนก็เข้าใจได้ในคลิปเดียวค่ะ ทุกฝ่ายคงยอมรับร่วมกันแล้วนะคะว่ารากเหง้าของปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ ซับซ้อนและเต็มไปด้วยความละเอียดอ่อนแทบทุกมิติ ทั้งปมเรื่องของประวัติศาสตร์ อัตลักษณ์ ความแตกต่าง และความไม่ยุติธรรมที่พวกเขาเผชิญ รวมถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เน้นไปเรื่องของความมั่นคง จนละเลยมิติอื่นๆ และนำไปสู่ความไม่ไว้วางใจของรัฐ ฉะนั้นการแก้ไขปัญหาและการทำความเข้าใจเรื่องนี้จึงไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ ในช่วง 20 กว่าปีมานี้เราผ่านทั้งรัฐบาลพลเรือนและรัฐบาลทหาร เคยถึงขั้นใช้กระบวนการเจรจาผ่านการเดินหน้าเปิดโต๊ะพูดคุยสันติสุข จนนำมาซึ่งหลายๆข้อตกลงในวงคุยกับกลุ่มผู้เห็นต่าง แต่ทุกอย่างก็หยุดชะงักไปไม่ถูกสานต่อจากความไม่แน่นอนของรัฐบาล ส่งผลต่อนโยบายชายแดนใต้ไร้ทิศทาง นั่นทำให้ในช่วงรัฐบาลเศรษฐาทวีสินมีความพยายามเสนอให้ใช้กลไกทางการเมืองเข้ามาแก้ไขปัญหานี้ จนนำมาซึ่งมติสภาให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาชุดหนึ่ง ซึ่งชื่อยาวมากค่ะ แต่ขอเรียกสั้นๆว่ากรรมาธิการสันติภาพชายแดนใต้ก็แล้วกัน โดยกรรมาธิการชุดนี้ต้องตอบให้ได้ว่าทำอย่างไรจึงจะยุติความรุนแรงในชายแดนใต้อย่างยั่งยืน นั่นคือเหตุผลของการเดินหน้าศึกษารวบรวมข้อมูล ข้อเท็จจริง ตลอดจนสภาพปัญหาเกี่ยวกับกระบวนการสันติภาพ และความขัดแย้งในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ และแน่นอนอย่างที่รู้ๆกันว่าปัญหาชายแดนใต้ทั้งละเอียดอ่อนและซับซ้อน กรรมาธิการจึงใช้เวลาถึง 2 ปีเต็ม จนได้มาซึ่งข้อค้นพบและข้อเสนอการสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืนเสนอต่อสภาและรัฐบาลค่ะ ซึ่งข้อค้นพบเบื้องต้นที่ทำให้เราเห็นในช่วง 10 ปีแรกของการพยายามแก้ไขปัญหา มีความก้าวหน้าและมีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่ามีการพูดถึงการเยียวยา การพูดถึงเรื่องของการดูแลสิทธิมนุษยชน และการสร้างพื้นที่สาธารณะที่ปลอดภัยให้เกิดการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างแท้จริง แต่ว่าสุดท้ายเรื่องชายแดนใต้ก็ต้องหยุดชะงักลงนะคะ หลังรัฐประหารปี 2557 ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นอำนาจการแก้ไขปัญหาตกไปอยู่ในมือของฝ่ายความมั่นคงเป็นแกนหลักและก็เกิดการปฏิบัติแบบทหารใช้อิทธิพลของกฎหมายฟ้องคดีผู้เห็นต่างและลดทอนการมีส่วนร่วมของประชาชนลงไปค่ะ หลังจากนั้นพบว่าหลังหมดอายุความของคดีตากใบที่เพื่อไทยไม่สามารถที่จะนำคนผิดมาลงโทษได้แม้แต่คนเดียว ทั้งที่จำเลยคนสำคัญก็เป็นสสของเพื่อไทย ก็ยิ่งทำให้เหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่เกิดขึ้นเรื่อยๆ แต่นั่นก็เป็นแค่หนึ่งในหลายๆปัจจัยที่ทำให้ปัญหาไม่ถูกแก้สักทีนะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่าข้อเสนอที่กรรมาธิการเนี่ยสรุปเสนอต่อสภาและส่งต่อไปยังรัฐบาลมีอะไรน่าสนใจกันบ้างค่ะ เราขอแยกมาเป็น 9 ประเด็นใหญ่ๆนะคะ 1 คือการแสดงเจตจำนงทางการเมืองและกำหนดกลไกในการสร้างสันติภาพ โดยข้อเสนอก็คือนายกควรประกาศจุดยืนสันติภาพอย่างชัดเจนค่ะ จัดทำยุทธศาสตร์สันติภาพระดับชาติ ตั้งศูนย์บูรณาการสันติภาพภายใต้สำนักนายก และเปิดพื้นที่ให้ประชาชนมีส่วนร่วม เสรีภาพ และการแสดงออกทางการเมืองอย่างปลอดภัยค่ะ2ก็คือสร้างหลักประกันความปลอดภัยแก่ประชาชน โดยขอให้เพิ่มศักยภาพรัฐในการดูแลประชาชน เปิดเจรจากับทุกฝ่ายเพื่อยุติความรุนแรงสร้างพื้นที่ปลอดภัย และบรรยากาศแห่งความไว้วางใจค่ะ 3. การฟื้นคืนความเชื่อมั่นในการอำนวยความยุติธรรมและการเยียวยา โดยตั้งคณะติดตามการใช้กฎหมายและคณะกรรมาธิการอิสระค้นหาความจริงต่อเหตุการณ์ความรุนแรงค่ะ4นะคะ การเคารพยอมรับอัตลักษณ์และประวัติศาสตร์ที่หลากหลายของทุกกลุ่มทุกวัฒนธรรมนะคะ สนับสนุนสถาบันอนุรักษ์ภาษาและวัฒนธรรมเพื่อส่งเสริมความเข้าใจในรากเหง้าและความหลากหลายของพื้นที่ค่ะ ข้อ 5 นะคะ การส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างคนในพหุวัฒนธรรมค่ะ เช่นการจัดการศึกษาแบบเรียนรู้ข้ามวัฒนธรรม และสร้างพื้นที่กลางสำหรับการพูดคุยระหว่างคนต่างศาสนาและชาติพันธุ์ค่ะ ข้อ 6 นะคะ ก็คือการแก้ปัญหาการรวมศูนย์อำนาจ การกระจายอำนาจและการเพิ่มอำนาจให้ประชาชน ตามหลักแห่งการปกครองตนเองภายใต้รัฐธรรมนูญค่ะ ตั้งคณะศึกษาแนวทางการปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ที่สะท้อนอัตลักษณ์และเจตนารมณ์ประชาชนภายใต้รัฐธรรมนูญค่ะ ข้อ 7 นะคะ การพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและการศึกษา ส่งเสริมให้ชุมชนร่วมวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจ แก้ปัญหาที่ดินที่ทำกิน และการจัดการศึกษาแบบทวิภาษาบนฐานภาษาแม่ค่ะ ข้อ 8 ก็คือการแสวงหาทางออกทางการเมืองด้วยกระบวนการสันติภาพค่ะ ตั้งหัวหน้าคณะเจรจาพลเรือนปรับโครงสร้าง Peace Infrastructure ให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม พร้อมทั้งมีผู้สังเกตการณ์จากทั้งในและต่างประเทศค่ะ และข้อ 9 ก็คือการติดตามตรวจสอบและสนับสนุนการสร้างสันติภาพจังหวัดชายแดนภาคใต้ของสภาผู้แทนราษฎรค่ะ นั่นก็คือการให้สภาผู้แทนราษฎร ทบทวนกฎหมายที่ขัดต่อสันติภาพและตั้งคณะกรรมาธิการสันติภาพชายแดนใต้ เพื่อติดตามและให้ข้อเสนอแนะอย่างต่อเนื่องค่ะ เราได้พูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรีสมภพจิตร์ภิรมย์ศรีในฐานะที่ปรึกษาของกรรมาธิการสันติภาพชายแดนใต้ ถึงขั้นบอกว่าข้อเสนอที่กรรมาธิการศึกษาและค้นพบนั้น ถ้าเปรียบกับการทำอาหารก็ไม่ต่างจากการมีวัตถุดิบต่างๆ เตรียมไว้ให้ครบหมดแล้วค่ะ เหลือเพียงแค่คนปรุงจะทำได้อร่อยแค่ไหน ซึ่งก็หมายถึงรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปปรับใช้ให้เกิดรูปธรรมในชายแดนใต้ได้หรือไม่นั่นเองค่ะ ถามว่ามีความหวังไหมกับรัฐบาลอนุทิน เพราะแม้จะมีเวลาจำกัดเหลือเกิน แต่อย่างน้อยก็มีความพยายามเดินหน้าแก้ไขปัญหาชายแดนใต้ขึ้นมาอีกครั้ง โดยเฉพาะการแต่งตั้งหัวหน้าคณะพูดคุยสันติสุขคนใหม่ค่ะ หลังจากว่างเว้นการเปิดโต๊ะเจรจากันมา 2 ปีเต็มๆ ก็คงต้องรอติดตามกันว่าการแก้ไขปัญหาชายแดนใต้จะมีทิศทางอย่างไรนับจากนี้ รวมถึงข้อมูลจากกรรมาธิการจะมีส่วนช่วยให้เกิดการเดินหน้าสร้างสันติภาพไปสู่ความยั่งยืนได้แค่ไหน ก็คงขึ้นอยู่กับเจตจำนงของรัฐบาลแล้วล่ะค่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะอ่านข้อเสนอของกรรมาธิการฉบับเต็มเดี๋ยวเราแปะไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ